สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับวุ้นนะคะกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณค่ะ วันนี้นะคะวุ้นมีนัดกับน้องๆนักล่าฝันนะคะ ซึ่งน้องๆเหล่านี้นะคะเขาก็ได้ทำตามความฝันของตัวเอง จนประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนค่ะวุ้นกำลังพูดถึงนะคะเหล่า เอ เอฟ นะคะหรือว่าน้องๆจากบ้าน True Academy Fantasia นั่นเอง ซึ่งวันนี้ได้ข่าวว่าเขาจะลากกระเป๋ากลับบ้านด้วย อุ๊ยไม่รู้จะลากทำไมนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามน้องๆกันเลย เขารอวุ้นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของวันในวันนี้นะคะ นักล่าฝันทั้งสี่คนนั่นเองนะคะ พี่ตุ้ย น้องซันนี่น้องต้นแล้วก็น้องปอค่ะเย้
ครับเย้
วันนี้จะบอกว่าต้องย้อนเวลากลับไปนิดนึงตอนนั้นอยู่ในบ้านเนี่ยโอ้โหถ่ายทอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
เป็นตัวเองมากเลยพี่ตุ้ย
ผมถือว่า
เป็นรุ่นพี่สุดเลยน้องๆ
รายการรายการรายการนี้ทำให้เปลี่ยนชีวิตคนหลายๆคนครับโดยเฉพาะถ้าพูดพูดพูดถึงในมุมผมนะ
อืม
คือแบบเป็นมุมที่โดนโดนถ่ายตลอดเวลาแล้วจะว่า
อืม
อืม
อึดอัดก็อึดอัดจะว่ามีความสุขก็มีความสุข
อืม
เออ
พอมันพ้นผ่านตรงนั้นแล้วเราย้อนกลับไปมองดูคือเรารู้สึกชนะตัวเองอะว่าเราผ่านไม่ได้ทั้งหมด
นี่
สิบสอง วีค สองเดือนกว่าโดนบังคับอยู่ในนั้น
อืม
มือถือก็ไม่ให้ใช้ข่าวสารก็ไม่ให้รู้
อืม
ต้องทำแต่โจทย์เพลงในหนึ่งวีคให้ได้ในเจ็ดวันอะไรเงี้ย
อืมจริง
ให้กลับไปอยู่อีกเอาไหม
ไม่เอาแล้ว พูด
ทำไมคุณตอบชัดเจนขนาดนั้นอะ
ทำไม ไม่ถามใหม่ดิให้ให้
ให้พูดตรงจัง
ให้กลับไปอยู่ไหม
ไม่ไม่อยู่แล้ว
เร็วกว่าเดิมอีก
คือ มันคือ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 แบบเป็นเป็นเป็นด้านความรู้สึกจริงๆซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า
อืม
รายการรายการนี้เป็นรายการแรกๆเลยที่เป็นการโชว์แบบเรียลลิตี้จริงๆตลอดเวลาถ่ายตลอดเวลา
ใช่ แล้วคนติดตามทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ข่าวว่าครั้งนี้เนี่ยทุกคนจะลากกระเป๋ากลับบ้าน เอ เอฟ นะคะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องลากกระเป๋ากลับบ้าน
ครับ เป็นการย้อนความหลังนะฮะกับการที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งบ้านบ้านหลังนี้เราเคยอยู่กันมาหลายชั่วอายุคนมาก
เออ <laughs>
สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีถึงแม้จะเปลี่ยน
สิบเอ็ดปี แห่งความหลัง
เออถึงแม้จะเปลี่ยนสถานที่การถ่ายทำก็จริงแต่ความรักความสามัคคียังคงอยู่ครับนั้นอยู่มันยาวนานมากพี่สิบเอ็ดปีมันก็เลยต้องมี
เออเออ อืม การรวมตัว
การเล่าเล่าเรื่องราวดีๆในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
เออ คอนเสิร์ตชื่อว่า
เอ เอฟ Reunion V Fun Man Firm ครับผมใช่แล้ว
โอ้โห อ่าติดตามนะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงแล้วพวกเขาอยู่ด้วยกันขนาดนี้โอ้โหจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
เป็นไงนะปอ
เออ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 